เพื่อนเพื่อน ผมจะทำ ขนมไข่ดาว
มา ให้
อู้ ยาดี
โอเค
นี่ครับ ขนมไข่ดาว
อืม
ดา ดาบูดาบูดา
อืมนี่
อู้ นี่ไงเอาไว้ใส่เป็นน้ำมันแทน อ๋อ ตรงนี้เป็นไข่
อ่ะ
อืม
อ่ะ อันนี้เทใส่
เอาเยอะไป
ใส่เถอะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แกะเบาๆหน่อยเดี๋ยวมันเด้ง
ไม่ได้หรอกน้ำมันหก
เยอะแล้วก็
อืมเอา เอาทอด
มันเหมือนน้องทอดไข่ดาวกินเอง
อืม ใช้ฝั่งนี้สิ อืม อืม
ไม่ใช่อะไรทอด ปกติน้องจะกินไข่ดาวปกติ อันนี้เป็นไข่ดาวขนมเลย มันเหมือนน้องทอดไข่ดาวให้แม่กิน แต่เล็ก เสร็จยังเนี่ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อ่ะ กินสิ ไหนลองกินซิว่าอร่อยไหม เป็นไงรสชาติ โอเค บ๊ายบาย